รู้สึกเหมือนหวังผลได้ในสี่นัดเลยทุกคน เนี่ยสามสี่นัดมันก็ตายแล้วอ่ะ นี่ระยะไกลก็ได้ เนี่ยหวังผลแค่สี่นัดเองทุกคน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NDren นะครับผมสำหรับปืนที่จะมาพูดในวันนี้นี่ก็น่าจะเห็นจากหน้าปกแล้วนะ นั่นก็คือเจ้าปืน ว้าว น่ารักอ่ะคาวาอิเดสไหม เจ้าปืนตัวนี้เนี่ยก็คือ GKS ผมยังไม่เคยทำปืนนี้เลย มาได้สักพักแล้วแหละ เออ ในเมื่อมี skin Legendary ขนาดนี้พอดีเนี่ยก็แน่นอนว่าพลาดไม่ได้นะครับทุกคนกับ skin Tactical Unicorn นะครับผม Pony ทุกคนมันคือ Unicorn Pony รู้จัก Pony ใช่ไหมเออสำหรับรายละเอียดของเจ้าปืนตัวนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแม่นยำ หกสิบ ระยะยิง ห้าสิบห้า อัตราลั่นกระสุน สี่สิบแปด แล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับทุกคน แล้วก็การ double kill เนี่ยจะช่วยเพิ่มกระสุนจำนวนหนึ่งให้ทันทีนะครับ และการ kill โดยเราเนี่ยจะถูกประกาศพร้อมกับเอฟเฟกต์นะ แล้วก็ระดับ Legendary เนี่ยเขาบอกว่าห่อหุ้มศัตรูที่ถูกสังหารด้วยพลุไฟนะทุกคน และอาวุธจะเปลี่ยนรูปร่างไปด้วย ดูประหลาดประหลาดแต่ดีเกินคาด มันจะเป็นยังไง อยากรู้จัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรอดูพร้อมกันนะจ๊ะ แต่ตัวละครที่ผมจะเอาไปใช้ปืนเนี่ยก็อาจจะดูขัดหูขัดตา <laughs> เนี่ยทุกคนนี่แหละคือที่มาของคำว่าหน้าโหด แต่อยู่ในโหมดฟรุ้งฟิง <laughs> ดูถือดิ ไม่เข้าเลยเนาะเออแล้วก็ทุกคนแน่นอนว่าผมจะไม่แต่งปืนอะไรไปนะ นอกจาก Red Dot อย่างเดียวนะทุกคน จะได้รู้กันใน gameplay เลยว่าควรจะแต่งอะไรเพิ่มนะ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปดูกันเลย ตืด เจ้า GKS นี่เหมือนจะเป็นปืน เอส เอ็ม จี นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเอ้ย บังจังวะ <laughs> เอ้า มี warp มี warp ตะกี้มี warp นิดนึง อุ้ยอุ้ยหลังเข้าเหรอ อื้อหืออื้อหืออย่างเยอะ อุ้ย แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะ ดีดน้อย อะไร อะไรล่ะครับ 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 <laughs> รู้สึกว่าดีดน้อยกว่า เอ็ม เอส เอ็ม ซี เยอะเลยทุกคน ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่า เอ็ม เอส เอ็ม ซี อีกนะ ในความรู้สึกผมอะความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคน อุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ได้ใส่อะไรขนาดนั้นเลยอะ อย่าลืมนะว่าผมไม่ได้ใส่ที่แต่งปืนอะไรมาเลย อะไรเนี่ยกูเล็งกำแพงแล้วเนี่ย อย่าลืมว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่ที่แต่งปืนอะไรมาเลยทุกคน เอ ถ้าใส่กันส่ายเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนี่ขนาดไม่ได้ใส่อ่ะมันยังรู้สึกว่าไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ เอออะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะถือว่าเป็น เอส เอ็ม จี ที่ค่อนข้างเล่นง่ายใครที่ เพิ่งหันมาเล่น เอส เอ็ม จี ใหม่เนี่ยลองได้นะทุกคนเนี่ยระยะไกลมันก็ได้อะเนี่ยทุกคน หรือมันไม่ใช่ เอส เอ็ม จี วะ <laughs> ทำไมปืน F เป็น เอส เอ็ม จี ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันคอยดูระยะนะอย่างใกล้ๆมามา เอ๊ะจะปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ รู้สึกเหมือนหวังผลได้ในสี่นัดเลยทุกคน เนี่ยสามสี่นัดมันก็ตายแล้วอ่ะ นี่ระยะไกลก็ได้ เนี่ยหวังผลแค่สี่นัดเองทุกคน โอ้ยเจ๋วว่ะ เนี่ยเนี่ยดูดิ ระยะไกลระยะกลางก็ได้อะ เนี่ย เจ๋ง ทุกคนเอาจริงๆนะมันใช่ เอส เอ็ม จี จริงเหรอวะ <laughs> เสียงยิงมันน่ารักดี <laughs> ปิ๊ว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  เสียงยิงมันออกโก่งกงหน่อย ปลาโดนไปปลาโดนไป คอยดูนะทุกคนระยะไกล นี่นี่ ผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงยิงชัดๆว่ะ ผมขอยิงใส่กำแพงเล่นนะ <laughs> ฟังนะเสียงยิง <laughs> เสียงยิงน่ารักเนาะ ออกออกแนวแบบฟองๆหน่อย <laughs> ออกแนวแบบ bubble หน่อยเป็นฟองๆปิ๊ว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  <laughs> เออเท่ดีว่ะ เฟี้ยวเฟี้ยว อืม อืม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 อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ ไม่ต้องเล็ง <laughs> ไม่ต้องเล็งยิงก่อนค่อยเล็ง เล็งอ่ะไว้ที่หลังยิงไว้ก่อน อือเนี่ย สี่นัดก็ตายเลย เนี่ย สี่นัดเองทุกคน หวังผลโคตรง่ายอ่ะแค่สี่นัด ก็คาดหนึ่งสองสามสี่ เห็นปะอือ แค่สี่นัดอะ ของเขาดีจริง วับ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะโดน nerf ไหมนะเพราะมันก็เป็นปืนมาใหม่ใช่ไหมล่ะ อาจจะโดน nerf ข้างหน้า เออเออมันต้องอย่างนั้นฉันจะได้กระสุนเพิ่มคือฆ่าตัวตายไงเออคะแนนแต้มมันก็ไม่ลดไงเพราะเราฆ่าตัวเองฝั่งนู้นไม่ได้แต้ม <laughs> ไม่ค่อยจะเกรียนสักเท่าไหร่ ก็กระสุนหมดไม่ทำไง ไม่แต่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี้ยังไม่เท่เท่าไหร่มันเป็นพลุใช่ไหมมันแตกมาเป็นพลุ ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของ ไอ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 อะไรนะ ไอไอ <laughs> ชิบหายแล้วจำชื่อไม่ได้ เอฟเฟกต์ที่มันเป็นเป็นระเบิดเป็นควันสีรุ้งอ่ะทุกคนอันนั้นยังดูสวยกว่าอีกโอ้ยชิบะ ต่างคนต่างเปลี่ยนกระสุน เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> magazine หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่แค่ยี่สิบห้านัดเองทุกคน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเพิ่มน่าจะเป็น magazine แล้วก็กันสั่นกันสั่นนี่ใส่มาด้วยเลย จะช่วยได้มากขึ้น แต่จริงๆมันก็ดีดน้อยอยู่แล้วนะอือฮึหลังจากที่เล่นมาตาหนึ่งเนี่ยทุกคนสิ่งที่สัมผัสได้เลยคือ เออถ้าถ้าจะให้แนะนำว่าใส่อะไรบ้างอะนะ ก็อย่างแรกเลย เพิ่มความจุ magazine เพราะว่า magazine หนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เพิ่มเนี่ยมันมีแค่ยี่สิบห้านัดใช่ไหมทุกคน มันมันน้อยเกินไปเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เป็นเพิ่มเพิ่มขนาด magazine แล้วก็ไอ้ระเบิดระเบิดเออนี่นะเฮ้ยเสียงปืนมันเท่ดีว่ะใส่เพิ่มขนาด magazine อย่างหนึ่งอ้าวหายไปไหนละแล้วก็อ่าอะไรอีกนะสตรงสติหายไปหมด <laughs> อืมอืมเพิ่ม magazine เออบอกหลายรอบแล้ว <laughs> เพิ่ม magazine แล้วก็อะไรนะ quick draw อ่า quick draw จะได้จะได้ยกปืนขึ้นมาเร็วขึ้นอ่าสองอย่างนะ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยจะแนะนำเป็นท้ายปืนนะทุกคน เออ เวลาแบบว่าเราเล็งเนี่ย เราจะได้ใส่ใส่ตอนเล็งเนี่ยได้เร็วขึ้นหรือว่าโอ๊ยกระสุนหมดสวยสวยอือหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่า อ่า ถ้าใครรู้สึกว่าเรายังคุมปืนไม่แม่นอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนจากไอ้ท้ายปืนอะมาเป็นลดแรงถีบปืนก็ได้อ่าฮะ เพราะว่าแต่แต่จริงๆอ่ะปืนมันระยะอ่ะได้แล้วระยะเนี่ยได้ได้เลยแหละได้เลยดีเลยแหละ แต่ว่าไออาจจะแค่กระสุนน้อยไปนิดนึงอือฮึส่วนแรงถีบเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากแรงถีบเนี่ยถือว่ายังอยู่ในระดับที่คุมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คุมปืนได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนจากคุมปืนไปเป็นอย่างอื่นดีกว่า หรืออาจจะใส่เป็นกระสุนเจาะเกราะมาด้วยก็ได้เออแต่ที่แนะนำเลยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเพิ่ม magazine ทุกคน เพราะว่ากระสุนมันน้อยมากยี่สิบห้านัดเองอือใส่มาเพิ่มจะดีที่สุด แต่ระยะวังไอแต่อืมขนาดเออเออมันจะเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> แต่รู้สึกว่าหวังผลได้ง่าย เพราะว่าเข้าเข้ากลางตัวนะ แค่สี่เม็ดอะก็ตายแล้วทุกคนสี่เม็ดเท่านั้นนะ ย้ำเข้าตัวแค่สี่เม็ดนี่ไม่นับหัวนะเฮ้ยเพื่อนเราโหดจังวะ ใจเย็นได้ไหมล่ะพี่หลบอยู่ตรงนี้เลย แบ่งบ้าง <laughs> เฮ้ยพี่ แบ่งบ้าง ยิงไหม <laughs> ไม่แบ่งกันเลยแดงแดง หืมไม่แบ่งกันเลย พี่ชาย เออแตกเอ้าได้ตัวสุดท้ายเว้ย แหมเด็ดนะฮะบอกเลย อารมณ์คล้ายๆกับปืน อะไรนะ อาร์ ยู เอ็กซ์ เจ็ดเก้า ยู อ่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเจ้าปืน GKS นะทุกคนใน skin ของ Tactical Unicorn สำหรับสัมผัสที่ผมรู้สึกได้เลยคือหนึ่งเลยคือเรื่องระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนแล้วก็แรงถีบเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะนี่คือสองจุดเด่นที่ผมสัมผัสได้เลยนะทุกคนหนึ่งอย่างเลยที่รู้สึกว่าขัดใจก็คือกระสุนน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะใส่เป็นเพิ่มขนาด magazine เลยเป็นอย่างแรกหืมนี่ทุกคนนี่ขนาด อาร์ ยู เอส เนี่ยที่ว่าระยะยิงไกลแล้วในปืนประเภท เอส เอ็ม จี เนี่ยทุกคนระยะยิงของ GKS เนี่ยเยอะกว่ามากเลยทุกคน ระยะยิงของ อาร์ ยู เอส เนี่ยอยู่ที่สามสิบสองแต่ว่า GKS เนี่ยล่อไปห้าสิบห้าเนี่ยทุกคน แต่ว่า damage เนี่ยอาจจะน้อยกว่าแต่บวกมาด้วยความแม่นยำที่เยอะขึ้นมาอีกตึ๊ดหนึ่งเออนี่แหละอัตราลั่นกระสุนนี่แหละที่ผมขัดใจเพราะว่ามันน้อยกว่า อาร์ ยู เอส คือปกติถ้าผมเล่น เอส เอ็ม จี เนี่ยผมจะเล่น อาร์ ยู เอส ไงเออกระสุนมันเลยน้อยกว่าที่ผมถนัดนิดนึงการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะช้ากว่าหน่อยแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ถ้าเราใส่ lightweight ไปใช่ไหมมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นอยู่แล้วเออแต่ก็แน่นอนว่าถ้าเทียบกับเจ้าปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยแน่นอนว่าอัตราลั่นกระสุนเนี่ยแพ้แน่นอนอือแต่ก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันนะทุกคนสำหรับใครที่บู๊ประชิดไปเลยก็ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะสำหรับใครที่กึ่งบู๊กึ่ง support เนี่ยก็แนะนำเป็น GKS หรือไม่ก็ อาร์ ยู เอส ไปเลยแต่เท่าที่ผมรู้สึกเนี่ย GKS จะโอเคมากนะทุกคนถ้าใส่ เพิ่ม magazine เข้าไปนะย้ำเลยยังไงก็ต้องใส่เพิ่ม magazine นะทุกคน <laughs> ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับกับเจ้าปืนยูนิคอร์นโพนี่ฟุ้งฟิงน่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมว
ถึงหน้าพี่จะโหดแต่พี่ก็อยู่ในโหมดยูนิคอร์นนะจ๊ะสาวๆ <laughs>
<laughs>